อีกทีวันที่ 6 มกรานะคะในสำหรับ
ไม่พร้อม
Long Term Care นะคะ program ใหม่
เรื่องการที่จะต้อง เบิกจ่ายไม่ว่าจะเป็น
นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมหารือกันก่อน
บริการจาก
ว่าที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไร อยากให้ทางเขตนะคะทางหน่วยงานวิชาการช่วยเหลืออะไร
ในของ
หรือยังติดขัดปัญหาอะไรในการดำเนินงาน Long Term Care
การ มีข้อจำกัด
นะคะ ซึ่งทางเขตเองนะคะ
ไม่เข้า
สปสช.ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 9 ร่วมกับสสจ.และท้องถิ่น
นะครับรวมถึงวิธี
จังหวัดนะคะ ทางเราก็เลยหารือกันว่า
จะเป็นค่า
ควรจะเตรียมความพร้อมเรื่อง
ทางการแพทย์
บุคลากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Care Manager เองหรือ Caregiver เองนะคะ ว่าที่ไหนยังมี
กันระหว่างผู้
Caregiver อยู่เท่าไหร่เพียงพอไหม
ท้องถิ่น บริการ
มีแล้วต้องฟื้นฟูไหม
ว่าใน 5
หรือที่ไหนยัง
ที่ได้รับการดูแล
ขาด CM นะคะ
นี้ 30
มี CM แล้วต้องฟื้นฟูไหมนะคะจำนวนปริมาณ CM กับ CG สอดคล้องกับผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือเปล่า
12
นะคะ เพราะประกาศใหม่ตัวนี้นะคะ
นะครับ
ปี 2568 เราจะไม่ได้
ในภาพ
ในเรื่อง Long Term Care นะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ จะไม่ใช่
นะ
คะแนน ADL อย่างเดียวแล้วนะคะ
มานิดหนึ่ง
ฉะนั้นปี 2568 เนี่ยค่ะ ในเรื่อง Long Term Care มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
นะครับที่จะบริการ 12 เดือนนะครับ
นะคะ ปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
โดย
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เอากลุ่ม Palliative Care เข้ามาร่วมด้วยนะคะ เป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมด้วยนะคะ
30
ฉะนั้นบุคลากรเราก็เลยต้องเตรียมความพร้อม
อยู่ที่ 60%
ที่จะ ก่อนเริ่มดำเนินงานนะคะ
นะครับที่มัน
ให้มีความพร้อมก่อน
จำนวนประมาณ3
นะคะ ฉะนั้นทางสปช.นะคะ ก็เลยทำแบบสำรวจนะคะ
จังหวัด การบริการ
ที่เมื่อสักครู่นะคะ แป้งได้ส่งเข้าไป
18% นะครับจาก
ในห้องแชทนะคะ ในเรื่องแบบสำรวจนะคะ
12 เดือน
ทุกท่านก็
โครงการนะครับ อยู่
สามารถ
2%
กรอกแบบสำรวจมาได้เลยนะคะเพื่อที่ทางศูนย์อนามัยจะได้นำข้อมูลเนี่ยค่ะ
กลุ่ม
ไปวิเคราะห์นะคะ
ประมาณ
ว่าที่ไหนมี
Outcomes.
CM เพียงพอที่ไหน
Can you give me an example?
มี CG ยัง
ที่
ไม่เพียงพอ
When I
และตายแย่ลงอยู่ประมาณเกือบ
นะคะ
30%
สำหรับในวันนี้นะคะ จะเป็นการ
โครงการ
ให้ทุกท่านนะคะ ได้มีการแลกเปลี่ยนหารือพูดคุยปัญหาอุปสรรคนะคะ
ดูแลกลุ่ม
เรามีทีมนะคะ ที่จะจดประเด็นปัญหาอุปสรรคหลังจากนั้นทีมเขตนะคะร่วมกับหน่วยวิชาการศูนย์วิชาการ
คิด
Recording in progress.
ต่างๆเราจะได้มาหารือร่วมกันนะคะ ว่า
กำไร
ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ต้องตายไป
ทาง
ขอให้
ทีมวิชาการทีมเขตจะช่วยเหลือเราได้อย่างไรนะคะให้ทุกท่านพูดประเด็นปัญหาขึ้นมาได้เลยนะคะ
ชุมชน
เรารับฟังยินดีรับฟังทุกปัญหา แล้วพร้อมที่จะนำปัญหาของทุกท่านไปปรับแก้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ
การดูแล
เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสัก10
เงินนะครับ ก็อยากให้เห็น
นาทีนะคะรอเพื่อนๆอีกสัก10 นาทีค่ะ
ท่ออยู่ประมาณ 36 ล้าน
อาจารย์ปุ้มมีอะไรพูดคุยกับพี่น้อง CM เราก่อนไหม เชิญอาจารย์ปุ้มได้เลยนะคะ ทางศูนย์อนามัยที่ 9 นะคะ ที่เป็นหน่วยงานวิชาการที่ให้ความรู้พัฒนาศักยภาพ CM แล้วก็ CG นะคะ ที่ดูเรื่องมาตรฐานในการดูแลให้เรานะคะ
มีเงินสด
สวัสดีค่ะ ขออภัยค่ะเพิ่งเข้าใหม่เมื่อกี้หลุดไปค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เมื่อกี้บอกเสียงเบาฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชัดแล้วนะคะ
ขอวันนี้ยังไม่มีเอกสารบรรยายนะคะ วันนี้มารับฟังประเด็นในพื้นที่นะคะ แล้วก็เราให้ทำแบบสำรวจนะคะ CMCG สปสช จะขอ username password ใหม่ใช่ไหมคะ กรณีย้ายหน่วยงาน ติดต่อคุณมาลินีนะคะ 044 248 871ถึง4นะคะ ติดต่อคุณมาลินีได้เลยนะคะ 14,442 บาทนะคะณตอนนี้สปช.ได้โอนเงินไปให้ท้องถิ่นแล้วนะคะสำหรับที่มีการอนุมัติ care plan รายบุคคลมานะคะ พื้นที่ไหนที่ได้เงินไปแล้ว 14,442 บาทนะคะ ให้ดำเนินงานเหมือนเดิมนะคะโอนเงินให้กับหน่วยจัดบริการไปทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะ พื้นที่ที่ได้เงินไปแล้วขอย้ำนะคะยังไม่ต้องรอนะคะว่าต้องจ่ายค่า CG เท่าไหร่อะไรอย่างไรนะคะให้โอนเงินไปให้หน่วยจัดบริการเหมือนเดิมนะคะและตอนนี้สปช.โอนเงินตรงแล้วนะคะมีเงินหลายแห่งหลายแห่งที่มีเงินเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ท้องถิ่นยังไม่โอนเงินต่อให้กับรพ.สต.หรือโรงพยาบาลหรือศูนย์ผู้สูงอายุนะคะรบกวนพี่ๆ CM นะคะประสานไปที่ท้องถิ่นได้เลยนะคะเงินเข้าไปแล้วนะคะของเดือนสิ้นเดือนตั้งอนุมัติตั้งแต่30พฤศจิกาย้อนลงไปอะค่ะสปช.โอนเงินแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นงวด1ธันวาที่ยังไม่ได้โอนนะคะฉะนั้นแป้งรบกวนพี่ CM นิดนึงประสานไปที่ท้องถิ่นในพื้นที่นะคะว่าเงินโอน Long Term Care โอนมาแล้วนะให้รีบดำเนินการนะคะเบิกจ่ายนะคะแนวทางการจัดบริการ Long Term Care ณ ปี 2568 ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะยังเป็นเหมือนเดิมเพิ่มเติมขึ้นมาคืองบ Long Term Care ได้เพิ่มขึ้นมา 14,442 บาทนะคะเขาบอกว่าถ้าเงิน Long Term Care จัดหาผ้าอ้อมไม่พอไปขอกองทุนตำบลไปขอกองทุนฟื้นฟูจังหวัดได้ที่อบจ.
ถ้าเงินเน้นย้ำนะคะ ถ้าเงิน long term care ไม่พอนะคะ ในเรื่องจัดหาผ้าอ้อมไปขอได้ที่กองทุนตำบล กองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะคะ จัดหาผ้าอ้อมให้เพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับ 12 เดือนนะคะ ไม่ใช่ว่าจ่ายแค่เดือนเดียว 2 เดือน 3 เดือนแล้วหยุดไปแล้วเงินเหลือนะคะ เงิน long term care จัดหาให้พอก่อน แล้วค่อยไปขอใช้กองทุนตำบลกับกองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะคะ อันเนี้ยยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสปช.แจ้งมาว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวนั้นรอแนวทางรอเอกสารยืนยันที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเอกสารยังไม่มาให้ทำเหมือนเดิมนะคะ เพราะตอนนี้มีหลายแห่งรอเอกสารนะคะ ได้รับเงินไปแล้วไม่ต้องรอนะคะดำเนินการเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ในสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ วันนี้ที่เราจะเน้นผู้ที่เกี่ยวข้องบุคคลนะคะ คนที่จะมาดำเนินงาน Long Term Care สำคัญเลยแหละที่จะขับเคลื่อนในการดำเนินงาน Long Term Care CM พี่น้อง CM ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางสปช.ร่วมกับทางสสจ.ศูนย์อนามัยที่ 9 นะคะ เราก็ทำแบบสำรวจให้ทุกแห่งกรอกข้อมูลรายละเอียดมานะคะ เพื่อที่จะได้มาวางแผนในการอบรมต่อให้ครอบคลุมนะคะ แล้วก็ CG เอง Caregiver เองนะคะสำรวจข้อมูลมานะคะ คนที่ทำงานผ่านการอบรมทำงานจริงนะคะ หรือผ่านการอบรมทำงานยังไม่ได้ฟื้นฟูต้องการฟื้นฟูนะคะ กรอกรายละเอียดมาให้ครบนะคะ ถ้าไม่มีช่องกรอกกรอกตรงหมายเหตุนะคะ หมายเหตุระบุลงไปเลยนะคะ และที่สำคัญเปลี่ยนแปลงอีกตัวหนึ่งคือ กลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนาะ59 ถึง 67 ที่ผ่านมานะคะ กลุ่มเป้าหมาย Long Term Care นะคะ ประกาศเป็นผู้มีภาวะพึ่งพิง ADL เท่ากับหรือน้อยกว่า 11 เท่านั้นนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้มีประกาศเพิ่มมา 2 กลุ่มนะคะ เป็นผู้ป่วยประคับประคองนะคะ ผู้ป่วยระยะท้ายที่มี PPS score น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50% ลงมานะคะ ไม่จำกัดว่าเป็นโรคอะไรนะคะ ต้องเป็นผู้ป่วยประคับประคองวัดแล้ว PPS score น้อยกว่าหรือเท่ากับ 50% นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะมีแบบสำรวจใน program ให้ program ใหม่ให้นะคะ ว่าคนไหนเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยประคับประคอง PPS score น้อยกว่าหรือ 50 จะทำในแบบสำรวจให้เลยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 เป็นผู้ป่วยสมองเสื่อม ตัวเนี้ยสบช.ปรับ program ใหม่ก็จะมีให้ลงสำรวจใน program เลยนะคะให้ติ๊กใน program ได้เลยนะคะ ฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายเราจะเปลี่ยนไปนะคะตอนนี้ กลุ่มเป้าหมายเราจะเพิ่มขึ้นมาจะไม่ใช่ 50,000 70,000 แล้วนะคะณปัจจุบันเกือบ 90,000 แล้วนะคะที่มีสำรวจผู้มีภาวะพึ่งพิงขึ้นมานะคะ ฉะนั้นก็เลยอยากจะมาเตรียมความพร้อมให้กับพี่ CM นะคะ ทางรพสต.ให้พร้อมก่อน ให้มี CM ครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ ตัวนี้อนุกรรมการ ผ่านไป บทบาทท้องถิ่นผ่านไป บทบาทหน่วยจัดบริการ นะคะ อย่างที่บอกไปณตอนนี้เรายังทำเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ว่า program ใหม่มาก็จะทำหน้าที่บทบาทหน่วยจัดบริการเหมือนเดิมนะคะร่วมกับ CM ที่อยู่ท้องถิ่นนะคะเป็นผู้จัดบริการ ไม่หลายคนบอกว่าท้องถิ่นเขามี CM แล้วนะคะเราก็ให้ CM ท้องถิ่นไปทำเลย ท้องถิ่น CM ไม่ใช่บางท่านไม่ใช่วิชาชีพก็ยังต้องอาศัยพี่วิชาชีพจากรพสต.โรงพยาบาลอยู่นะคะช่วยเป็นพี่เลี้ยงช่วยทำงานร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการสำรวจตรวจสอบคัดกรองข้อมูลและประเมินผู้มีภาวะพึ่งพิงไม่ว่าจะเป็น ADL ผู้ป่วยประคับประคองผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะสำรวจเข้ามาในระบบนะคะ มีการบันทึก ลงใน program ไปจัดทำ care plan นะคะจัดทำโครงการจัดบริการ นะคะจะวนรอบอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วนรอบอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับ Long Term Care หน่วยจัดบริการนะคะประกาศปีใหม่ ประกาศปี 68 เขาจะเพิ่มหน่วยจัดบริการขึ้นมานะคะนอกจากสถานชีวาภิบาลแล้วนะคะนอกจากศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแล้วนะคะเราประกาศแนวทางตัวใหม่เขาอาจจะจัด เห็นเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นองค์กรหน่วยงานภาคเอกชนเครือข่ายต่างๆนะคะ รอประกาศตัวใหม่ณตอนนี้เรายังเป็นหน่วยบริการหรือโรงพยาบาลหน่วยบริการปฐมภูมิหรือรพสต.และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ นะคะที่ยังจัดบริการอยู่1 2และ4อยู่นะคะ ประเด็นเปลี่ยนแปลงนะคะประเด็นเปลี่ยนแปลงแป้งเอาตัวนี้มา ให้เห็นนะคะ หลายคนจะบอกว่าเงิน Long Term Care ได้มา 10,442 บาท เอาไปซื้ออะไรจะใช้อะไรหมด จะทำยังไงให้เงินหมด ราคาผ้าอ้อมเพิ่มมาเป็น 14 บาท 15 บาทได้ไหม ถ้า 9 บาท 50 เงินไม่หมดหรอกที่ได้ไปเนาะเงิน Long Term Care สปสช.เขาประกาศมาว่า กิจกรรมให้บริการผู้มีภาวะพึ่งพิงที่บ้านหรือในชุมชน อาจจะไปดูแลที่บ้าน หรือมาดูแลในศูนย์ผู้สูงอายุผู้ป่วยมาฟื้นฟูที่ศูนย์ก็ได้นะคะ เป็นการต้องไปดูแลที่บ้านไปดูแลในชุมชน แต่ไม่ใช่เป็นการมาดูแลที่หน่วยบริการ ไม่ใช่ดูแลที่รพสต.ไม่ใช่เป็นผู้ป่วย OPD ที่โรงพยาบาลนะคะ กิจกรรมและรูปแบบการให้บริการนะคะ ให้ดูสภาพปัญหาของผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ โดยเป็นไปตามแนวทางการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงของกระทรวงสาธารณสุข เน้นย้ำว่าให้เป็นไปตามแนวทางการดูแลของกระทรวงสาธารณสุข สปสช.จะไม่บอกว่าซื้ออะไรได้บ้าง ซื้ออะไรไม่ได้ เพราะเงิน Long Term Care ที่ท้องถิ่นโอนไปให้อะค่ะ ไม่ว่าจะโอนไปให้โรงพยาบาลที่เป็นหน่วยจัดบริการ โอนไปให้รพสต.ที่เป็นหน่วยจัดบริการ โรงพยาบาลหรือรพสต.ต้องไปใช้เงินตามระเบียบของหน่วยงานท่านรพสต.รับเงินไปภายใต้ระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ก็ใช้ตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขรพสต.ที่ถ่ายโอนไปอบจ.รับเงินไป ก็ไปใช้จ่ายตามระเบียบเงินของอบจ.นะคะ ฉะนั้นสปช.จะไม่บอกว่าซื้ออะไรได้บ้าง ซื้ออะไรไม่ได้บ้าง ซื้อผ้าก๊อซซื้อสำลีได้ไหมนะคะ ถ้ามีกิจกรรม5ข้อนะคะ มีกิจกรรม5ข้อที่ให้บริการกับผู้มีภาวะพึ่งพิงแต่ละรายตามสภาพปัญหานะคะ ข้อ1นะคะ ผู้มีภาวะพึ่งพิงที่เข้ามาในระบบต้องมีการประเมินและวางแผนการดูแลรายบุคคลก่อนให้บริการ ฉะนั้น care plan รายบุคคลหรือแผนการดูแลรายบุคคลต้องมีการประเมินและวางแผน นะคะ คนไหนมีสภาพปัญหาเป็นอย่างไรนะคะ คนไหนต้องมีทีมวิชาชีพลงไปเยี่ยม คนไหนต้องมีเฉพาะ CG นะคะ และที่สำคัญต้องมีสหวิชาชีพ บุคลากรสาธารณสุขทีมหมอครอบครัว ลงไปดูแลที่บ้านหรือที่ชุมชนตามสภาพปัญหาของผู้ป่วย บางคนถามมาว่า หนูเชิญนักกายภาพไปได้ไหม แล้วผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือผู้ป่วยจำเป็นต้องมีนักกายภาพไปดูแลไหม แพทย์แผนไทยจำเป็นต้องมีแผนไทยลงไปดูแลไหมนะคะ คนที่จะทราบข้อมูลปัญหานี้ดีคือพี่ CM พี่น้อง CM คนที่ทำวางแผนการดูแล คนที่ทำ care plan นะคะ บอกว่ามีแพทย์แผนไทยไปดูอ๋อผู้ป่วยต้องได้รับการนวด อบประคบ ก็ให้แพทย์แผนไทยลงไปดูที่บ้านได้นะคะ ฉะนั้นความถี่ในการให้ทีมบุคลากรสาธารณสุขไปดูแลที่บ้านนะคะ ก็ตามแผนการดูแล ตามที่พี่ CM วางแผนไว้นะคะ ADL 7 ถึง 11 หรือ 6 ถึง 11 ควรจะมีทีมวิชาชีพไปดูแลความถี่แค่ไหนนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามแนวทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ จ่ายค่าทีมหมอครอบครัวได้ไหม จ่ายค่า CM ได้ไหม กลับไปดูว่าเงินเข้าไปเงินบำรุงจ่ายได้ไหมนะคะ จะทำอย่างไรให้จ่ายได้ เดี๋ยวตัวเนี้ยสสจ.อาจจะต้องหาแนวทางนะคะ พูดคุยกันนะคะ แบงค์อาจจะต้องฝากพี่ตานะคะ รับเรื่องนี้ไปเนาะในเรื่องจ่ายค่าตอบแทนทีมหมอครอบครัวเนี่ยค่ะ เวลาลงไปเยี่ยม มีหลักเกณฑ์หลักการแบบไหนนะคะ แล้วก็ที่3ให้บริการดูแลในชุมชน หรือให้คำแนะนำญาติ หรือผู้ดูแลเนี่ยโดยอาสาสมัครโดย CG นะคะ ความถี่ก็ขึ้นอยู่กับแผนการดูแลนะคะ ความถี่ก็ขึ้นอยู่กับแผนการดูแล
เออ
อยากบอกว่า CG 1คนต้องดูแลกี่คน อันเนี้ยก็บทบาทหน้าที่ของทางศูนย์อนามัยที่9นะคะ ของทางศูนย์อนามัยที่จะไปกำหนดคุณภาพมาตรฐานในการดูแลว่า CG 1คนดูแลกี่คนนะคะ และสุดท้ายเรื่องฮอตฮิตนะคะ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์เครื่องช่วยที่จำเป็นตามสภาพปัญหาของผู้มีภาวะพึ่งพิง พี่แป้งคะ ซื้อนี้ได้ไหม ซื้อนั่นนี้ได้ไหม เขาบอกว่าให้จัดหาตามสภาพปัญหาของผู้มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งแนวทางการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงให้เป็นไปตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข พอเงินเข้าไปเงินบำรุง ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข หรือระเบียบของอบจ.ก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้จัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ตามระเบียบเงินบำรุงหรือตามระเบียบเงินหน่วยงานท่านที่รับงบไปนะคะ เดี๋ยวแป้งจะมีตัวอย่างอุปกรณ์พวกนี้ให้นิดนึงนะคะว่าผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยค่ะ เห็นไปดูในเว็บว่าเขาดูแลผู้ป่วย long term care ผู้ป่วยระยะท้าย ผู้ป่วยสมองเสื่อมส่วนมากจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ แล้วในกิจกรรมที่5นะคะ หลังจากที่ดูแลไปแล้ว 3 เดือน 6 เดือนหรือ 9 เดือน 12 เดือนนะคะ ต้องมีการประเมินผลการดูแล และปรับแผนดูแล โดยทีมหมอครอบครัว ทีมบุคลากรสาธารณสุข อาจจะร่วมกับ CG หรือร่วมกับญาติก็ได้ จัดประชุมเลยมีการประเมินปรับแผนการดูแลไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบทบาท PCM ในเรื่อง 5 ข้อนี้ค่ะ PCM ต้องบริหารจัดการงบประมาณที่ได้ไปนะคะ บริหารจัดการงบประมาณที่ได้ไป ให้เพียงพอนะคะ น้อยมากที่เงินจะเหลือ ถ้าจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ผู้ป่วย จัดซื้อแพมเพิร์สให้ผู้ป่วยทุกวันตามที่เขาต้องใช้ หลายแห่งที่เงินเหลือให้แพมเพิร์สไม่ครบ12เดือน นะคะ1330ก็จะได้รับข้อมูล แจ้งมาว่าผู้ป่วยไม่ได้รับแพมเพิร์สบ้างนะคะ ฉะนั้นเงิน 10,442 บาทที่ได้ไป น้อยมากที่จะเหลือ นะคะถ้ามีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วยเนาะ ที่สำคัญแพมเพิร์สนะคะที่เขาจำเป็นต้องใช้ จัดให้ครบทุกวันนะคะ จัดให้ครบทุกเดือนนะคะใน1ปีระยะเวลาตามข้อตกลงตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุด12เดือนนะคะ เว้นเสียแต่ว่าเงิน long term care ไม่พอ คุยกับกองทุนตำบลขอใช้งบกองทุนตำบลมาหนุนเสริม ให้เพียงพอ นะคะ ตัวเนี้ยประกาศใหม่ อันเนี้ยแป้งขอยังไม่พูดถึงนะคะอาจจะมี ปรับเขาบอกว่ามีปรับแน่ๆแหละ ล่าสุดที่คุยกันเมื่อเช้ากับส่วนกลางนะคะฉะนั้นเป็นล่างอยู่นะคะ เงิน long term care ยังเป็นล่างอยู่ นะคะ แต่ที่แน่ๆแหละ 10,442 บาทโอนไปแล้วนะคะ เรื่องท้องถิ่นจะสมทบไม่สมทบขอเอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ก่อน รอให้เอกสารมาก่อนนะคะเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งกลางเดือนหน้า program ใหม่จะออกสปช.จะมีชี้แจง onsite นะคะกลางเดือนหน้า นะคะอาจจะหลัง15ไปอะค่ะเพราะว่าส่วนกลางเขาจะชี้แจงเขต ก่อนวันที่15นะคะ ฉะนั้นเรื่องท้องถิ่นสมทบหรือไม่สมทบ สมทบมากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์เอาไว้ก่อนนะคะอาจจะไม่ถึง 10% นะคะ สำหรับ ร่างนี้ที่เขาแจ้งมาเงิน 10,442 บาทที่บอกว่า จะแบ่งเป็น2ส่วน 6,000 กับ 4,442 ตัวเนี้ย ก็รอประกาศก่อนนะคะ รอประกาศออกมาก่อนเนาะ อย่าเพิ่ง ไปแยกตอนนี้ได้เงินไป 10,442 ให้โอนให้หน่วยจัดบริการเหมือนเดิม นะคะหน่วยจัดบริการก็ไป จ่าย CG เหมือนเดิมนะคะยังจ่าย CG เหมือนเดิมอยู่นะคะ ที่ร่างประกาศสปช.บอกว่ามีการชี้แจงพูดคุยไปแล้วนั้นนะคะบอกว่าจะจ่ายค่าจ้างตอบแทน CG นะคะหรือค่าป่วยการหรือค่า จ้างต่างๆนะคะไม่เกิน 5,000 ไม่เกิน 6,000 ไม่เกิน 9,000 ตามที่ผ่านการอบรม70 ชั่วโมง120 420นะคะตัวเนี้ยรอประกาศก่อนนะคะ รอสปสช.เอกสารออกมาเป็นทางการถึงจะดำเนินการณตอนนี้ก็ให้คิดเหมือนเดิมไปเลยนะคะให้คิดเหมือนเดิมไป นะคะ บางคนบอกว่าจ่าย 5,000 มันเยอะไปไม่มีเงินจ่าย อันเนี้ยยังไม่การันตีนะคะ ยังไม่การันตีว่าต้องเป็น 5,000 6,000 9,000 นะคะ หรือยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาในรูปแบบนี้ไหม นะคะ ตัวนี้ที่เราคุยกันไว้คือเป็นข้อเสนอเป็นข้อล่างไปนะคะ ที่เขตก็อยากให้มาออกมาในรูปแบบนี้แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนี้ไหม นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นรอเอกสารอย่างเดียวนะคะท่านที่ได้รับเงินไปแล้วให้ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ทำเหมือนเดิมทุกอย่างท่านที่กำลังจะส่ง care plan พี่ CM น้อง CM กำลังจะเสนอ care plan ก็เสนอไปได้เลยไม่ต้องรอนะคะ ท้องถิ่นก็โอนเงินมา10442ให้กับหน่วยจัดบริการได้เหมือนเดิม นะคะ ให้กับหน่วยจัดบริการได้เหมือนเดิม เนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวแป้งให้ดูนิดนึง หลายคนก็ถามมานะคะว่า